Antillar อาคารหน้าตาทันสมัย ความสูง 27 ชั้น ซึ่งตั้งอยู่ที่เมือง Mumbai ตอนใต้ในประเทศ India ซึ่งเป็นที่พักอาศัยที่แพงที่สุดในโลก ใช้เม็ดเงินในการก่อสร้างมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นาย Mukesh Ambani นักธุรกิจที่รวยที่สุดในประเทศ India และอันดับ 4 ของโลก จากการจัดอันดับของฟอร์บ คือเจ้าของบ้านแห่งนี้ ที่มาของ Antillar นั้นเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่นิต้าภรรยาของ Mukesh ได้ไปพักผ่อนที่โรงแรมชั้นนำแห่งหนึ่งในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งความสวยเตะตาของการตกแต่งสไตล์เอเชียร่วมสมัย ทำให้เธออยากมีบ้านแบบนี้เป็นของตัวเองบ้าง โดยมีข้อกำหนดในการสร้างว่าห้ามใช้แปลนบ้านและวัสดุก่อสร้างซ้ำกันในแต่ละชั้น อีกทั้งบริเวณที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่นั้นเป็นถนนสายธุรกิจของประเทศ และถือเป็นหนึ่งในถนนที่มีมูลค่าแพงติดอันดับโลก ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาคารแห่งนี้ถูกสื่อมวลชนทั้งในและนอกประเทศ ตั้งสมญานามให้ว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งคงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินความจริงแต่อย่างใด บ้านของตระกูล Ambani ประกอบไปด้วยศูนย์สุขภาพ และสถานออกกำลังกาย สตูดิโอสำหรับการเต้น สระว่ายน้ำ ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง และโรงภาพยนตร์ขนาด 50 ที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีลานจอดสำหรับเฮลิคอปเตอร์จำนวน 3 ลำ ซึ่งอยู่บนดาดฟ้า และที่จอดรถยนต์จำนวน 160 คัน แน่นอนว่าด้วยจำนวนสาธารณูปโภคอันมากมาย แม่บ้านธรรมดาธรรมดาไม่กี่คนคงไม่สามารถรับมือไหว ครอบครัว Ambani เลยแก้ปัญหาด้วยการจ้างพนักงานดูแลบ้านของเขาเพิ่ม โดยเฉพาะอีก 600 คน บ้านหลังนี้สมแล้วที่ได้รับสมญานามว่าทัชมาฮาลแห่งศตวรรษที่ 21